สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89ครับนี่ผมก็มาอยู่ที่วัดวิทัศนาลัยนะครับ อ่าปู่นายมครับ เพิ่นก็งวดเมื่อกี้นะครับเพิ่นให้สองเจ็ดเต็มๆเลยครับ ซึ่งเพิ่นก็ให้สองเจ็ดกับสองศูนย์นะครับ ท่านผู้ชมครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้อีกแล้วครับ ผมจึงมาตามตัวเลขจากเพิ่นครับ เชิญรับชมคลิปได้แล้วครับ
ครับผม
อยู่ใจโยนนอกเนื้อเพิ่น
คือว่าปู่ไปเขียนเลขตัวใดไว้ให้กับแม่ออกผมก่อน
หายมันยืน ก็เขียนสองศูนย์ก็สองเจ็ด
สองศูนย์กับสองเจ็ด
อืม
อืม
เป็นหยังคือว่าปลุกผมเนี่ยตอนไปเขียน
โว้ยจะไปปูจักอยู่ใสเนาะ
ว้าย ไปเลขถือกับว่าไป
อืม
สะกิดลูกหลานนะเว้ยก็ได้ ไปเขียนไว้บัดนี้
มันก็
ไม่ออกมาบอกนี่บัดนี้ถ้าอยากไปถ่ายทำคลิปทั้งอื่นเลยบ่ได้จ้อย
อืมบาถึก ก็แล้วเออบัดนี้ม่านออกแล้วเด้อบัดนี้สนัก
แม่นบ่แม่นเข้าทางแล้วว่าบัดนี้
เข้าทางแล้วการ
สองศูนย์กับสองเจ็ดที่เราเขียนไว้ให้งวดวันหนึ่งก็ได้
อืม
เออ
ว่างันเนี่ย
เออ
ครับ
อืม
ก็ถือว่า
อืม
ซ้ำถึงตัวสองศูนย์สองเจ็ดแต่ว่าก็บ่ได้เน้นบนล่างให้เลขสามตัวไว้บ่ปูงวดวันหนึ่ง
ก็เจ็ดสองศูนย์
แน
เจ็ดสอ่งศูนย์
เกือบเลยเกือบเกือบเลขสามตัวตัวนี่
โอ้เลขสามสามตัวเราเขียนให้ยังสั่น
เออ
มันสิเป็นจันมันสิบ่นั่นดอกว่านั่นน่ะมึ
อืม
เอาเข้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับเข้าแล้วล่ะคือสิได้เฮ็ดได้สร้างบัดนี้
อ้าวจังมือ เออมันตองวดคือกันน่ะขอมันตองวดฝันเห็นแม่
อืม
แม่ ย่างไปในบ้าน
ฝันแล้วบ่นี่ปู่
อืมนี่เริ่มก่อนพุ่น
โอ้
โอ้ต้องวัดเลยตัวนี้
ต้องวัดเลย
ตองวดด้วย
ปาดตัวเอาลองเว้าสู่ลูก
ว่า
สุดยอดสุดยอด
หลานฟังดูบัด
เออสกัน สอยลงมาเพิ่นที่ห้ามาเนาะ
บ่โอ้เอาเอายับเข้าใกล้ๆจักหน่อยปู่เว้าบ่ดัง
อืมก็เลยฝันตองวด ก็คืออันนี้ก็คือเป็นแนวทางก่อนเนาะมันว่าซั่นดิ อันนั้น ให้มันถึงเวลาก่อนเที่ยมันสิอยู่บ่บ่อยู่ก็ สิบอกไหม
ครับ
ว่าเพิ่นมื้อนี้สิได้ตัวเลขบ่บัดนี้ปู่
โอ้ยก็สิ อยากละฟังเบิ่งเอา
เอาลองลองเว้า
ได้เยอะละ
เอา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 
ลองเว้าให้ฟังเบิ่งแหน่นะ
แต่คือย่างไปพุ่นเลยสี่แยกไปพุ่นแม่พญางน้ำคน
ครับ
อืมเพิ่นมีโยมเพิ่นนี้จะเสียงดอกว่าปูปู แปดสี่ว่าซั่น
อืม งวดนี้บ่ปู แปดสี่น่ะ
อืม
โอ้
จักแม่นบ่แม่นดอกเพิ่นบอกมาจังซั่น
ครับ อืม
แปดสี่
แล้วเหลียวหาบ่เห็นดอกโยมผู้ชายเห็นแต่เสียง
ครับ อืม
แต่ว่าพ่อกับแม่หักไผหลาย
ครับ
ก็เลยว่าหักแม่หลายกว่าพ่อ ก็เรื่องจริงก็บ่จังซี่แหล้วเนาะ
โอ้ ครับ
ครับ
เอาแม่ก็ แปดสี่ว่าซั่นเอาแม่ก็อายุแปดสี่
ครับ
ก็เลยว่า ย่างไปโดนตึกว่าหลายดอกกับซ้ำนี่ละผันตองวด ก็เลยมา เก้าแปดสี่ บอกเรียกรถเอา ก็คือฝันยังสี่ละ
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ เก้าแปด แปดสี่
อืม
เก้าแปดสี่เก้าแปดแปดสี่
ไอ้ตัวที่เออ ไอ้ตัวมันใจก็คือ เก้าแปด
ตัวมันใจตัวให้ว่าตัวมัน
ตัวตัวเออตัวเต็งกับตัวร่องคือแปดสี่
อืม
อืม
สามตัวเก้าแปดสี่
สามตัวเก้าแปดสี่
กัน อืม
อืม
ก็คือก็คือนั่นอยู่ดอกเงินนี่ก็เลย อย่าคิดว่ามันเมียนอยู่ละ
ครับ
ซื้อเอาว่าซื้อถือแต่หัวแล้วมัน
น่าเห็นว่า
ถือแต่สองหัว
น่ะ มักแต่อันนี้แหละเดี๋ยวนี้มักแต่คำสุดท้ายนี่
อืม อืม
อืม ก็คือมันเขามาต้นนั่นก็ดีจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่หาเบิ่งลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ครับ
ซื้อโลดเด้อผู้ใดมีเงิน
อืม
ว่านี่งวดที่สองก็คือเขาร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์
คันได้เขาแล้วเขาต่อนี่เนาะเลขปูเนาะผมสังเกตอยู่เที่ยวก้อนปูกับถือคือกันนี่เลข
อืมคือ อืม
ถือ
ปูให้ถือมันสิเขาน้ำกันสามงวดแล้วนี่คันเลขปูเขา
เออ
อืม
เราไปเขียนอยู่ร้านให้ตลอด
สามงวดสี่งวด
มันสิซ้อนตลอดเลย
อ่ะ
ก็คือก็สิไปเขียนให้โยรันนี่ก็คือ
ครับ
ไม่ไปถือสัตตากับแม่นางนากับเมียเล่านี่ละ
โอ้แม่แม่แม่ออกผมเนาะ
อืมเรื่องคือหักมัน
ครับ
คือลูกคือหลาน คือหลานเจ้าของอยู่ ละเอียดนะ
ครับ
อืม
เออ อ่าอีนี่มันก็เป็นยังสี่ ก็เลยไปบอกเราก็ไปบอกตอนนั้นคิดว่าเราไม่ลูก ตอนเราม่านท้องมือเลยมาเป็นเออเพราะว่ามันเป็นม่านว่าสัน
ครับ
อย่าไปบอกคนท้อง
ครับ
อืมแม่นกับแม่นแต่ก็บ่เชื่อปานใดก็เชื่อตัว
ครับ อ๋อบาดนี้คือ
อันนี้ก็
ก็จะได้เฮ็ดได้สร้าง
ถือล้านเปอร์เซ็นต์ละซื้อเอา
โอ้น่ะเห็นบ่
มาเนี่ย
อืม
ถือล้านเปอร์เซ็นต์เนาะปูเนาะ
อืมอืม
อ้าวล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ขอย้ำอีกรอบนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ปูเรามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
อืม เข้าล้าน
ปู
ครับ
เปอร์เซ็นต์นะ
เพิ่นการันตีครับ อืม
อยู่จังไดก็ออก
อืม
อาจจะออกสามตัวก็ได้พอปู่ก็บอกสำนี่ละสองหาง
อืม อืม ครับครับครับ
อืม
ให้มันเรียกมาจังสี่คือมันเข้าทุกงวด
ครับ
อันเปลี่ยนแปลงนี่ก็สิบอกอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
จ้อมือเนาะปูเนาะ
อืม
บ่ได้มาหาโดนแล้วข้าอยากถ่ายคลิปถ่ายพยายาม
มาก็ถือแล้วก็ไปก็ แฟนก็บอกเออเดี๋ยวมื้อแลงสิไปเออจังไปเอาอยู่ บ้านซะนะเออจังไปเอาอยู่วัดเดี๋ยวเด้อซะดอก
ครับ
ก็เลยทั้งไล่ทั้งไปเขียนไว้เด้อ
ครับ
อืม
ว่าเพื่อนเขาก็ได้อยู่ดอก
บ่
ครับผมเขาก็ได้อยู่เขาว่ามันเป็นเป็นตัวเลขมันเป็นเลขอ่าจ่ายเครื่องก็
ใจเกิน
อืมมันก็
ก็ก็ได้ห้าพันบาท
สองเจ็ดตัวกันไหม
นะ
เออสองเจ็ดตัวกัน
มันได้ไปออกจั่งซั้น
แปลกเนาะ
ครับ
ก็ได้บอกเออมาแต่ต้นต้นเด้อตะดอก
ครับ
อืม
ก็สิต้นคือเก่าตัวเนาะ
ครับ นี่ละต้นแล้วนี่
แต่พอลอตเตอรี่ตอรี่ก็ซื้อเอา
ครับ
ก็คือเจ้าที่นี่ ผู้เทพอินกงเราก็อยากให้เยอะเดี๋ยวนี้ ก็สิมาก็สิได้ให้เนี่ยมันก็คือเรามาขอ
ครับ
ขอเหล้ากักหนึ่ง
โอ้เราขอเหล่ากักหนึ่ง
อืม
ขอเหล้ากักหนึ่งยาสูบใบตองม้วนใหญ่ๆม้วนหนึ่งอันผู้อยากถือ
อืม
เอามาให้เพิ่น
โอ
เพิ่นไปเข้าเพิ่นนี่เขาน้ำแม่
อืม้
ไฮไลท์ก็นั่นก็บ่เอา
แม่ศรีปทุม
บ่ เอาเอากักเดียว
เขาโทรมาบอกแม่ศรีปทุมเราอยู่พุ่น
ครับ
ครับ
เมียของอัน
เฮ็ดจังไดเฮาสิแบ่งเหล่า
ศรีสุโธ
ครับ
กักหนึ่งจังไดบัดนี้
กักเดียวก็ปวดที่โพแล้ว
เอา ไปถวายเพิ่นรถให้มี
อืม
แล้วถือกแน่นอน
ว่าเรา เรากักหนึ่งเฮาสิแบ่งจังไดปู่บัดนี้
เออ ฮะเอาก็ไป เอากะกะเที่ยงแดงดิ
ฮึ
ซ้ำขวดเดียวโพกระทิงแดง
โอ
ขวด
เนี่ย
้
ที่โพเนี่ยเขาก็
คือไฮไลท์ก็นั่นก็บ่เป็นหยัง
บ่บ่ได้ต้องเอากักเดียวกับบุหรี่ม้วนหนึ่งเพิ่นสิ
จากนั้นเมา
โอ้
เมา
<laughs>
<laughs> เพิ่นต้องการแบบนั้น
ก็ให้ทุกคนนี่แหละเพื่อมากให้ทุกแต่ไม่บ่มีผู้ซื้อหรอก
โอ
บ้านมั้นพาไปถือเลขดังแต่เราขออังสั้น
โอ้
ผู้ใดมาถวายได้ทุกคน
ปู่หยังก่อปู่ปู่หยังก่อปู่
ปู่เทพ
ปู่เทพ
อินกง
ปู่เทพอินกง
เทพจินกง
อืมอืม
โอ้ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ชื่อปู่
ปู่เทพ
ปู่
เทพอิน
จิ
เทพอิน
กงครับ
นกง
กง
พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เนี่ยนะเราขอเรากักเดียว
ครับ
คือ
ครับยาสูบ
กะทิกันยังกัน
ยาสูบม้วนบักใหญ่
ยาสูบม้วนหนึ่งยาใบตองต้องเอาใบตองยาแม่นบ่เป็นยาซอง
อืมยาไปตอง ว่าครับ
ครับ
ไปตองม้วนเดียว
อืมก็เลยให้โยมมาถวายก็เลยออก
กับ เหล้ากักเดียวแค่นั้น
โอ
ครับ
้
อืม
อืมก็หมู่โยมพวกนั้นก็มาถวาย บัดตั้งใจมาซื้อเอาซื้อเรียกปูตัวเดียวเนี่ยล่ะ
อืม
อืม
บัดไปซื้อไปซื้อเรียกอื่นเบิด เมื่อตั้งสามพันมาสั่น
ครับ
อืม
เออเออลืมลืมลืมมาสั่นมาสิไปซื้อนี่ตัวเดียว
เออ นั่นแหล้วครับ
อืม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 
เออ
เจ็ดสองกับ สองศูนย์มาสั่น
ถ้า
ครับ
ถ้าบ่อันนี้ดีบ่ได้เด
เออไปเออมัน้ไปพุ่นไปมันก็
ครับ อืม
เรียกมันดังเนาะเรียกมันดังหลาย
ครับ
ครับ ว่าเพิ่นปู่ก็ไปเขียนให้ตั้งแต่รอต่องวดพู้นแหล้วรอต่อ
อืม
อืม
งวดพู้นละไปเนาะ
จนลืมหมดแล้ว
เออก็จะลืมละคิดว่าลืมก็เลยไล่ไปอีก
อืมจนลืม
เออ
ครับเราเขียนให้ตั้งแต่ต่องวดพู้นเลย
เนี่ย
อืม ไล่ไปให้นางนั่นล่ะ
ครับ
อ่านอยู่มันสื่อเมื่อนอวะก็เก็บมันสื่ออยู่มั่งแต่เนาะ
ครับ ก็ก็ได้อยู่ดอกเพิ่นว่าเพิ่นได้ห้าพันเพิ่นว่าก็ได้
เอ บ่
ครับ เพิ่นว่า
ก็คือจัง ไอ้นี่เราก็ได้อยู่มั่งของ ไอ้นวลก็มาเหมือนนั่นเนาะ
ครับ
นวลพระโศก
ครับ
ว่าเราขึ้นขึ้นเดียวสองแสนกว่า
พูดแล้วครับ
อืม
อืมเลิกเก่งเนี่ย
ยอดยอด ยอดวิวขึ้นแล้วเด้อ
ครับ อืมอืม
หืม
ผู้ติดตามหลายอยู่ๆแล้ว
อืม
<laughs> แต่มีคนเบิ่งเงินเป็นซั่นตัว
แต่เราก็ค่อยๆแหละเราก็ยังเป็นเด็กน้องใหม่อยู่เนาะ
ครับ ครับครับครับ ก็ดีอยู่ดีอยู่ครับ
นี่ก็มีหมื่นสองหมื่นอยู่แต่บุญมามานี่ติ
อืม
บุญนี่ติ
<laughs> ครับ
ขึ้นดวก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 เราถูกขีบเลยนะ
อ่าครับ
อืม
จั่งซั้นแหละครับ
บุญนั่นล่ะก็บุญบารมีเฮาหาเฮ็ดบุญนั่นบุญนี่ล่ะปู่
เป็นบุญ
อืมอืมอืม
เอ้ย
ย่อมสรุปอีกนะปู่
เนี่ยละงวดนี้เนี่ยก็ถือกเด้อญาติโยมเอ้ย
เอออ่าอ่าครับ ครับเอา ครับ
เออเบ้า คงวงไม้อย่างเงี้ยหรือว่าถือกจะ เสาหัว
อืม
เก้าแปดสี่
ครับ
สองตัวก็คือแปดสี่ เก้าแปดตัวเด่นตัวรองคือแปดสี่
ครับ ครับ
มีซื้อเอารถเพราะบางหันกับผู้เพิ่นได้ก็หลายดอกกับผู้ว่าฟังการยังเดี๋ยวเรื่องอยากซอยเหลือ ตะกี้มันอยากได้มันเป็นกิเลสตัณหาตัวนี่วะ
ครับ
ครับ
ก็เลยเศร้าเศร้าอยากได้เศร้าอยากสร้างอยากเฮ็ดแล้ว
<laughs>
อืมก็แล้วแต่บุญกรรมถอดสะดอก
แล้วแต่ครับ
ครับผม
อืม
อืมครับ
ที่อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็เครื่องที่บ่ แต่ดอกสิซอยเหลือญาติโยมลูกหลานทุกผู้ทุกคน
ครับ
ครับ
อืม นั่นละซื้อเอารถไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้มื้อนี้
ครับ ถ้าเทียได้โชคได้ชัยเนาะปู่เนาะ
เออเอองวดที่สอง
ครับผม
งวดที่สองคือเข้าล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอ้ครับ
อยู่เนี่ยก็เข้า
ครับผม
น่า
นอนอยู่ก็เข้า
นอนอยู่กับเขา
<laughs>
<laughs> โอ้ย
ครับเอาบัวแม่น
อืมอืม
เออเอา
มันต่อเนื่องเนาะ
เออเหตุจังได้ก็เข้า
จังไดก็ดี
เออครับครับ
เพราะมันเคยเป็นโยมมันสิเข้าอยู่สี่งวด
อืมครับ
จังไดก็สิมีแฮงคิงแต่คำเว้านี่ล่ะจังไดก็เข้านี่
เออเออ อืมหันเข้าจังซี่
ครับ
คือ เขาพรรษานี่ตลอดพรรษา
อืมครับ
พระเรียกเขาอย่างอย่างสิมันสิเขาไม่ เขาพรรษานี่สิเขาหมด
ครับ
ทั้งสามเดือน
ครับ
จังถ้าฟังเอาเบิ่งเอาเด้อญาติโยมเด้อ
อืม
อาเทียมีบุญมีกรรมนำกัน
ครับ
อืม
ช่วงนี้มันก็สีเงียบๆบางอื่นเออปู่ก็สิไข่แน่อยู่ที่สะดอกว่า
ครับ
<laughs>
เพราะบอกหลายตัวบ่ได้ครูบาอาจารย์บอกบอกหลายตัวคือเฮาไป
ครับ
มันเป็นกิเลสหาไปเอาเลขพื้นเข้ามาใส่คงเจ้าของนำมันเสียหน้าปูเด้อบ่เอา
อืมบอกก็บอกเน้นๆไปโลด
เอาแค่สองโต เออนี่ถือว่าหลายตัวนั่นนี่
ครับ
อืม
ธรรมดาสิตัวเดียว
โกโลเลยเนาะ
แต่บัดนั้นมันก็คือ บอกสามตัวสี่ตัวที่ถือทุกงวดนั่นละ มันถือเต้นในความคิดตลอดแต่เนี่ยมันปูบ่เอาฮะเทีย มีผู้บ้าบ้าบอคือปู มีแสนถึงซื้อหมดแสนก็สิ บ่ถือก็สิอดสิยากลูกหลานสิบ่มี
ครับ
พูดว่าซื้อลองเบิ่ง เขาก็ดีบ่เขาก็คิดว่าเออ
อืม
ไปใส่หนีเขาไปโลด ติดหนีเขาจะสาดก่อน
อืม
อันถือก็ดีการทำบุญทำกุศล ทำใส่ก็ได้ทำบุญ
ครับ
แต่เงินทองนี่ผู้ใดก็อยากได้ทุกคน สมควรได้มันจังได้
ครับ
บุญ กรรมสร้างเคยสร้างน้ำกันมันก็ได้ก็คิดว่ามันสมควรละสิได้ละ
ครับ
ก็เสียอ๋อมีหลายก็ซื้อหลายซื้อยามันเหมือดถุง มีร้อยก็ซื้อจักเก้าสิบบาทเด้อเงินนี้
ครับ ท่านผู้ชมครับ ปู่นายมเพิ่นก็ให้แล้วนะครับเพิ่นให้เลขสามตัวนะครับ เก้าแปดสี่นะครับ เอาก็เก้าแปดกับแปดสี่นะครับ ก็ขอให้ท่านนำไปพิจารณาให้ถ้วนทีนะครับก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับ นี่ก็ทั้งช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม ได้รับความแต่โชคดีตลอดไปนะครับ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ